สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมนเนเจอร์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ รับชมได้หลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางสถานีโทรทัศน์ News1 จะชมจากกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จานรับสัญญาณดาวเทียม จะผ่านทางเคเบิลท้องถิ่นก็ได้นะคะ บางท่านชมผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กับช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ รวมถึง News1 ค่ะด้านของ Facebook Live นะคะ ก็ออกอากาศสดไปพร้อมกันกับรายการที่ออกผ่านหน้าจอทีวีนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพและ News1 ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชมรายการไม่ทันนะคะ ติดภารกิจย้อนกลับมาชมรายการย้อนหลังได้ จะผ่านทาง Facebook ก็ได้ จะผ่านทาง YouTube ก็ได้ค่ะ ติดตามได้ทุกๆตอนที่ได้เคยออกอากาศก่อนหน้านี้ และวันนี้กลับมาพบกันกับจิรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการนะคะ และอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการ และเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ มาเลยนะคะอาจารย์
ยาลม 300 จำพวกนะครับ
ยาลมค่ะ
ขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมว่าผมพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อ
ค่ะ
รองรับความต้องการของยาลม300จำพวก
ค่ะ
ซึ่ง คนที่เขาเริ่มใช้เนี่ย จะมีความหลากหลายมาก
ค่ะ
นะครับ ผมขออนุญาตใช้ช่วงเวลานับตั้งแต่วันนี้จนจบสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
กับเรื่องถามตอบ ซึ่งเป็นคำถามที่ยอดฮิตกันมาก จะได้ตอบทีเดียว
นี่ค่ะ
นะครับ ข้อแรกก่อนเลยตกลงยาลม300จำพวก แก้อะไรอาจารย์บันเทพ นี่คำถามแรกเลยนะ
เห็นเขาสั่งกันเยอะ
สั่งกันเยอะอยากสั่งบ้าง
อยากจะสั่งตามด้วย แต่ตกลง
ไม่รู้ว่าคืออะไร เห็นเขาสั่งก็จะสั่งบ้าง
ทำอะไร ค่ะ
ผมอ่านให้ฟัง และท่านผู้ชม เดี๋ยวมาตีความกับผม เดี๋ยวผมจะตีความให้ฟัง
ค่ะ
เขาเขียนอย่างนี้ ใน ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับ สมัยรัชกาลที่ 5 มีพระคัมภีร์กษัย คือว่าได้เรื่องของโรคที่เป็นต่อเนื่อง ที่ไม่รักษาให้หายตั้งแต่ต้นเหตุ และลุกลามจนกระทั่งเป็นโรคเรื้อรัง นะครับ ซึ่งคนสูงวัยเป็นหมดแหละ ทั้งหมด ตำรับยาเนี่ยเป็นตำรับยาปิดท้ายในพระคัมภีร์กษัย คือว่าด้วยเรื่องของโรค ที่เสื่อมตามวัยหรือโรคเรื้อรังต่อเนื่อง
ค่ะ
เวลาเราพูดถึงตำรับสุดท้ายมันมักจะเป็นตำรับที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะถ้าตำรับยานี้เขียนไปถึงลักษณะของการเป็นยาอายุวัฒนะแล้วเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นยาที่มีความสำคัญ ท่านผู้ชมฟังนะครับ ให้เอามาหาหิง1 บาท ว่านน้ำ1 สลึง เจตมูลเพลิง2 สลึง เกลือถินสินเทา2 สลึง พริกไทย6 สลึง การบูร2 สลึง แห้วหมู2 สลึง โกดพุงปลา1 เฟือง ยาดำ1 บาท ดีปลี1 สลึง รากช้าพู1 สลึง ผลกระดอม6 สลึง บรเพชร2 สลึง ลูกกระวาน2 สลึง กระเทียม2 สลึง ขมิ้นอ้อย2สลึงหัสดำเทศ1บาทใบสะเดา1ตำลึง ตำผง ละลายน้ำร้อนกิน ตำผงละลายน้ำร้อนหรือน้ำส้มก็ได้หรือน้ำส้มซ่าก็ได้น้ำผึ้งก็ได้หรือน้ำร้อนก็ได้ แก้ลมอันเกิดแต่เท้าให้เท้าตายมือตาย แก้ลมริดสีดวงหายแหล่ เท้าตายมือตายนะ
อืม
มีท่านผู้ชมเป็นสโตรกมาใช้ด้วยบอกว่าได้ผลดี
อืมค่ะ
ให้รับประทานเท่าผลสมอถ้าเท่าผลสมอนะแก้ลม300จำพวกก็หายแล ถ้ารับประทาน7วัน เสียงดังจักจั่นเรไรถ้ารับประทาน15วันเสียงนกกระเวกถ้ารับประทานได้นานๆเสียงดังหงทองอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ ถ้ารับประทานถึงเดือนเรียนพระไตรปิฎก 84,000 จบ คาถาปัญญาสว่างปราศจากพยาธิ500จำพวกก็หายสิ้นแล ถ้ารับประทานถึง6เดือนจักสุสว่างทั้งสองข้างรับประทานถึง7เดือนรู้กำเนิดเทวดาในชั้นฟ้ารับประทานถึง8เดือนพระเวสสุวรรณลงมาสู่เราแรรับประทานถึง9เดือนอายุยืนได้ถึง200ปี ให้ทำยานี้กินเถิดถ้าผู้ใดได้ตำรานี้แล้วไม่ทำกินเหมือนเหยียบแผ่นดินผิดเลยทีเดียวแล ตำรานี้ท่านคิดปริศนาอย่าได้สนเท่เลย ถ้าได้พบให้ทำกินจำเริญอาหารตำรับยาเขียนอย่างนี้ แล้วถามว่าอ่านแล้วแปลว่าแก้อะไร ข้อหนึ่ง เป็นยาอายุวัฒนะ เพราะที่พูดถึงอายุยืน200 ปีหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเป็นปริศนามากกว่า ถึงเรื่องตัวเลข
ค่ะ
และผมก็ไปพิสูจน์รู้ว่ามันต้านอนุมูลอิสระระดับโลก ตอบไปแล้วหนึ่งว่าเป็นยา อายุวัฒนะ สองเป็นยาขับลม ขับลมมีผลยังไง
ค่ะ
ก็ทำให้ลดแรงดันครับ ขับลม ลมกองหยาบคือลมในลำไส้ทางเดินอาหาร ขับลมพร้อมกับเป็นยาระบาย
ค่ะ
ถ่ายพิษเสมหะ ธาตุลมเนี่ยไม่ได้แปลว่าลมทางเดินอาหารเท่านั้นนะครับพอมันระบายออกมันมีผลต่อลมกองละเอียดก็คือสิ่งที่เคลื่อนไหวเล็กๆที่มีความละเอียดขึ้นเช่นในหลอดเลือด เช่นแรงดันในเลือด สารสื่อประสาท นั่นคือลมกองละเอียดลมกองหยาบเนี่ยคือทางเดินอาหารขับออกระบายถ่ายพิษ โดยสรุปแล้วทั้งระบายถ่ายพิษ ทั้งขับลมแต่มีรสขมแก้ พิษในโลหิต ช่วยย่อยอาหาร ช่วยย่อยไขมัน ก็แปลว่าสรรพคุณมี4เรื่องสำคัญ
ค่ะ
1. ต้านอนุมูลอิสระ 2. ขับลม กองหยาบหรือขับลมทางเดินอาหาร บวกขับลมในเส้น ซึ่งเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงกันนะขับลมในเส้น 3. ระบายถ่ายพิษเสมหะโดยภาพรวม เสมหะที่คออก ลำไส้ไปหมดนะครับ และ 4. รสขมช่วยย่อยอาหารแก้พิษในโลหิต ช่วยบำรุงน้ำดี 4 เรื่องนะครับ โดยสภาพแล้วเนี่ยมันจะดึงความร้อนคุณรัชกรที่มันอยู่ขึ้นไปข้างบนด้านบน
ค่ะ อืม
ให้ลงมาข้างล่าง แล้วถ่ายออก ขับลมออก แทนที่จะแก้ปัญหาเรื่องวิงเวียนแรงดันอยู่ข้างบนร้อนไป ให้มันลงไปข้างล่าง
ค่ะ
กระจายโดยภาพรวม ดังนั้น4สรรพคุณนี้ 1. ต้านอนุมูลอิสระเป็นยาอายุวัฒนะ 2. ขับลมทางเดินอาหารขับลมในเส้น 3. ระบายถ่ายพิษ และ 4. ช่วยย่อยอาหารทำให้เจริญอาหารได้เพราะว่ามันโล่งไปแล้วนะครับ ภาพรวมตามคำอธิบายนี่คือสรรพคุณเภสัชนะครับ ในแง่ของสรรพคุณเภสัชในยุคปัจจุบัน แบ่งเป็น4กลุ่มแต่พอลงรายละเอียดเนี่ยความหมายที่เขาพูดถึงสิ่งเหล่านี้ เสียงดัง จักจั่นเรไรนกกระเวกพวกนี้นะครับ ทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นเรื่องการบอกปริศนาที่ซ่อนอยู่ในคัมภีร์ ไม่ใช่คำตรงๆว่าจะเป็นดังนกกระเวกเป็นจักจั่นเรไรความหมายก็คือเสียงจะดีได้เมื่อเราขับพิษเสมหะออกครับ
ค่ะ
ดังนั้นมันจะลดเสมหะในผู้สูงวัย ไปแล้วหนึ่งนะ แก้ลม300จำพวกดังนั้นจึงขับลมแน่นอน นะครับ แก้ลมอันเกิดแต่ให้เท้าตายมือตายก็คือระบบการไหลเวียนไม่ดี และมือขยับไม่ได้สารสื่อประสาททำงานน้อยนะครับ
ค่ะ
จึงช่วยได้แก้ลม ลมริดสีดวงก็หายแหล ขนาดริดสีดวงเขายังนับเป็นลมเลย
ค่ะ
คือระบบการเคลื่อนไหวไม่ดีเกิดแรงดันหนึ่งด้านถ้าระบายถ่ายพิษออก ลมริดสีดวงก็จะลดลง แล้วก็พอเสียงพ้นจาก1เดือน ถ้าเขาเขียนอย่างนี้ครับ ถ้ารับประทาน1เดือนเรียนพระไตรปิฎก 84,000 จบคาถาปัญญาสว่างปราศจากพยาธิ500จำพวกก็หายสิ้นแล ความหมายคือ7วัน15วันทางเสมหะเมื่อไรทานครบ1เดือนสุขภาพดีความจำดี ทำไมความจำดีคุณฤทธิกร
อืม
ปรากฏว่างานวิจัยค้นพบว่า หนู ที่กินตัวยารองนะ เช่นพริกไทย
ค่ะ
หรือดีปลี มันกลับจำได้ดีขึ้น
อืม
และก็เฉลียวฉลาดในการเรียนรู้มากขึ้น และอีกด้านหนึ่งพอมันระบายถ่ายพิษมันลดอนุมูลอิสระลงและตัวมันเองก็ต้านอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระก็คือทำให้เราเซลล์เสื่อมเซลล์ชะลอเซลล์ทำให้เราแก่เร็ว ต้านอนุมูลอิสระก็คือชะลอวัย ระบายถ่ายพิษอนุมูลอิสระตัวมันเองต้านอนุมูลอิสระ และมันก็มีฤทธิ์ในการเสริมสร้างสารสื่อประสาทสมองทำงานดีขึ้นในสัตว์ทดลองนะ เพราะฉะนั้นจะไม่แปลกว่าตำรับยานี้จึงเห็นว่าถ้ากินครบ1เดือนจะเริ่มมีความจำที่ดีขึ้น นะครับ และพอถึง9 6 เดือน แปลว่าขั้นต่ำเนี่ย1เดือน1เดือนคือวันละ 1ซองไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือ1กล่องพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รับประทานถึง6เดือนบอกว่าตาจะเริ่มสว่างถ้ากินต่อเนื่องไม่เว้นแม้แต่วันเดียวนะใครบอกว่า7เว้น7ไม่มีนะครับ ต่อเนื่อง
อาจารย์ไม่เคยพูดเลย
ไม่เคยพูดเลย
ค่ะ แม้แต่ในเนี้ยที่เอามาให้ดูก็กินทุกวันค่ะ
ยังไม่มีคำว่าเว้นเลยกินต่อเนื่องถ้ารับประทานถึง6เดือนโดยไม่ขาดเลยนะแม้แต่วันเดียวจักษุจะเริ่มสว่างทั้งสองข้างและจะดีมากถ้าเรามีอาหารเสริมอย่างอื่นอย่างที่คุณสนธิเล่าให้ฟัง
อืม ค่ะ
ลูทีอีนบวกกับ
อืม
fish oil นะครับ รับประทาน7เดือน รู้กำเนิดในเทวดาชั้นฟ้า ก็คือสติปัญญาดี
ใช่ค่ะ
รับประทาน8เดือนพระเวสสุวรรณลงมาสู่เราแหละ พระเวสสุวรรณก็คือ
ไม่ต้องไปกราบไหว้ขอพรเลยค่ะ
เป็นยักษ์กุเวรประจำทิศเหนือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่อุดร
ซึ่ง มี ความเชื่อในเรื่องของการทำมาค้าขายขึ้นใช่ไหมครับ
มีโชคลาภประสบความสำเร็จ
มีโชคลาภ เขาบอกถ้าประจำได้8เดือนพอสติปัญญาดีคุณก็คิดออกถึงเรื่อง การทำมาค้าขายขอเพียงแค่สุขภาพดีและจะบอกให้ฟังว่า
อืม
ความคิดเนี่ยคือธาตุลมครับ
อืม
คนไม่เคยรู้ในการแพทย์แผนไทยความคิด วิธีคิดสารสื่อประสาทเนี่ย
อืม
ธาตุลม
อ๋อ มันยังบางคนเขาพูดความคิดแล่นนี่คือมันเหมือนกับ
ธาตุลม
อื
ดังนั้นเนี่ยการแก้ธาตุลมก็จะนำมาสู่ความ
มค่ะ
โอเคเราแก้ได้หนึ่งพริกไม่มีอะไรแก้ฤทธิ์ทางลมเท่ากับพริกไทยจริงๆพริกไทยทุกวันก็ดีคนสูงวัยนะครับแต่ในหนูทดลองพบว่าโอ้มันมีสรรพคุณอย่างอื่นด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะครับ ดังนั้นถ้ารับประทานถึง9เดือนไม่เว้นเลย ในนี้ปริศนาซ่อนเอาไว้ว่าอายุยืนได้ถึง200 ปีซึ่งผมไม่เชื่อว่าเป็นกับทุกคน
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่า เขาทิ้งเป็นปริศนาถึงได้ทิ้งเอาไว้ว่าตำรานี้ท่านคิดปริศนาอย่าได้สนเท่เลย ให้ถ้าได้พบให้ทำกินจำเริญอาหารด้วย นะ ก็แปลว่าตัวมันเองฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ เห็นไหมครับในสรรพคุณ มีฤทธิ์ตั้งหลายอย่าง คำถามนี่คือข้อแรกก็คือสรรพคุณคืออะไรกันแน่ก็เป็นอย่างที่บอก ช่วงหลังจะมากันเยอะเป็นโรคนั้นโรคนี้ได้ไหมมันไม่ได้รักษาโรคใดโรคหนึ่งมันเป็นยาขับลม
อืม
ต้านอนุมูลอิสระระบายถ่ายพิษเสมหะ แล้วก็ช่วยบำรุงในการย่อย
ค่ะ
แล้วก็ขับพิษในโลหิตแค่นั้น
อืม คำถามนี้จะมีเยอะยาลม300จำพวกรักษาโรคอะไร
ไม่รักษาโรคอะไรเป็นไปตามสรรพคุณที่เขากำหนด
ค่ะ อืม
ขับลม
ค่ะ
ระบายขับลมทางเดินอาหารขับลมในเส้นระบายถ่ายพิษ ต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือ ขับพิษในโลหิตไม่ใช่ขับพิษนะครับเขาเรียกว่า แก้พิษในโลหิตและบำรุงน้ำดีช่วยย่อยอาหารโดยเฉพาะกลุ่มไขมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
4สรรพคุณนี้เป็นสรรพคุณหลัก ในการเดินเรื่องของตำรับยานี้นะครับ ดังนั้นถ้าใครมีลมเยอะยานี้เหมาะเลย
อืม
ใครมีเสมหะเยอะยานี้เหมาะเลย
ค่ะ
ใครรู้สึกว่าสมองเสื่อมอยากจะรับประทานนี้เรื่อยๆ
อืม
ทานได้เลยใครรู้สึกว่าตัวเองแก่เร็วหักโหมหนักยานี้ได้เลยใครรู้สึกว่ามือเท้าเย็น
ค่ะ อืม
ระบบการไหลเวียนกระจายลมไม่ดีเหมาะเลย
ค่ะ
นะครับใครย่อยอาหารได้ไม่ดี มีตกค้างเยอะ ไขมันเยอะน้ำตาลเยอะยานี้ดีใช้ได้
อืม
นะครับ คนก็บอกว่าโอเคเข้าใจละสรรพคุณนี่ขนาดแก้คำถามข้อแรกนะสรรพคุณคืออะไร คำถามก็คือว่า คนเป็นโรคกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนเนี่ย
อืม
รับประทานได้ไหม ผมก็จะบอกว่าลดขมเนี่ยมันลดการอักเสบนะ แต่ถ้ามีแผลอยู่เนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่า
อืม
มันมีรสเผ็ดด้วย
อ๋อ
รสทั้งขมทั้งเผ็ด ถ้ามีแผลอยู่ต้องระวัง มันระคายเคืองถ้ามีแผล ถ้าเป็นแค่กรดไหลย้อนยานี้ช่วยได้ ระบายเพราะมันแทนที่จะดันขึ้นมันระบายออกลงข้างล่างแทนเข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่า
อา ค่ะ
มันสามารถเอามาใช้ได้มีคนถามต่อว่า ความดัน กินได้ไหม
ความดันสูง
โรคความดันสูงผมก็จะบอกว่าความดัน
อืม
ดูจังหวะนิดนึง เพราะว่าถ้าระบายถ่ายออกความดันจะลง ห่วงคนกินยาลดความดันจากความดันตกจะวูบเอา
ไปเสริมอีกค่ะ
ดังนั้นจะต้องคอยวัดความดันด้วยถ้าคนกินยาลดความดันคนที่แก๊สเยอะๆในท้องอึดอัดอึดอัดยานี้ใช้ได้ดีมาก
อืม ค่ะ อืม
จะรู้สึกดีทันที ส่วนใหญ่ตามสถิติเท่าที่สังเกตดูเนี่ย คนที่อายุ 55 ขึ้นไป
ค่ะ
จะรู้สึกดีมากและประทับใจ ตั้งแต่ 5 ซองแรก
ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์